ทวิธาปถสูตร ว่าด้วยทางสองแพร่ง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังเสด็จดำเนินทางไกล ไปในโกศลชนบท มีท่านพระนาคสมาละเป็นปัจฉาสมณะ ท่านพระนาคสมาละได้เห็นทางสองแพร่งในระหว่างทาง จึงได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ หนีทางไปตามทางนี้เถิดพระเจ้าข้า เมื่อท่านพระนาคสมาละกราบทูลอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับท่านพระนาคสมาละว่า นาคสมาละ หนีทางไปตามทางนี้เถิด แม้ครั้งที่สอง ท่านพระนาคสมาละได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญหนีทางไปตามทางนี้เถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับท่านพระนาคสมาละเป็นครั้งที่สองว่า นาคสมาละ หนีทางไปทางนี้เถิด แม้ครั้งที่สาม ท่านพระนาคสมาละก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ หนีทางไปตามทางนี้เถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสกับท่านพระนาคสมาละเป็นครั้งที่สามว่า นาคสมาละหนีทางไปตามทางนี้เถิด ลำดับนั้น ท่านพระนาคสมาละวางบาตรและจีวรของพระผู้มีพระภาคเจ้าไว้ที่พื้นดิน ตรงหนทางนั้นเอง แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ นี้บาตรและจีวรของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วแยกทางไป เมื่อท่านพระนาคสมาละเดินไปตามทางนั้น พวกโจรในระหว่างทางออกมาจากที่ซุ่ม ทุบด้วยมือบ้าง เตะด้วยเท้าบ้าง ทุบบาตรจนแตกและฉีกผ้าสังฆาติจนขาด ครั้งนั้นท่านพระนาคสมาละมีบาตรแตกมีผ้าสังฆาติขาดเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวโรกาส เมื่อข้าพระองค์เดินไปตามทางนั้นพวกโจรในระหว่างทางออกจากที่ซุ่มทุบด้วยมือและเตะด้วยเท้าทุบบาตรจนแตกและฉีกผ้าสังฆาติจนขาดพระเจ้าข้า ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้วจึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า บุคคลผู้จบเวทผู้รู้ ถึงเที่ยวไปด้วยกัน อยู่ด้วยกัน ปะปนกับคนผู้ไม่รู้ ย่อมละเว้นห่างซึ่งบุคคลผู้ลามกเสีย เหมือนนกกระเรียน ดื่มแต่น้ำนม ละเว้นน้ำที่ปนกับน้ำนม ฉะนั้น